สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วไม่เข้านะฮะเข้าแค่เลขเด่นสองนะครับที่ให้ไปนะไม่ได้จับไปให้สองห้าห้าสองนะฮะก็มีแต่เลขเด่นนะครับเนาะอ่ะออกศูนย์ศูนย์เนาะ ทำไมไม่ออกศูนย์ศูนย์ไปโลดนะบางท่านบอกนะฮะอ่ะนะครับก็เข้าบ้างนะฮะหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเนาะก็งวดออก สองสี่หนึ่งสองเนาะนะครับคนถูกเยอะนะฮะงวดถัดมาเลขมันก็เลยออกแปลกๆนะครับเนาะนี่แหละมันมักจะเป็นแบบนี้แหละนะฮะเนาะอ่ะผลนะครับในคลิปนี้จะมาดูในสูตรสองหนึ่งสองสองนะฮะก็ผลในงวดที่แล้วออกสองห้า อืมออกสองสี่แล้วก็มาออกสองห้าเนาะนะครับไม่มาไม่เข้านะฮะก็ได้แค่ใกล้เคียงนะฮะแล้วก็ในสูตรเลขวิ่งบนนะครับก็ถือว่าก็ยังมาห้าอยู่เนาะนะฮะก็หลุดไปสองงวดแล้ว นะครับสำหรับในผลล่าสุดออกไปที่ในศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์นะฮะอ่ะมันก็เคยมีออกมาอยู่นะครับออกหนึ่ง สองแล้วมาออกห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับอ่ะรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะออกเหมือนกันอีกไหมนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะฮะก็มาดูในสูตรสอง หนึ่ง สอง สองกันก่อนเลยนะฮะ อ่ะก็ผลที่ออกก็เป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์นะก็ อ่าสูตรสอง หนึ่งนะก็ยังมาในเลขเด่นอยู่เนาะในหลักหน่วย ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ อืมอ่ะอันนี้ก็หลักหน่วยก็ยังมาอยู่เนาะถึงตัวเจาะไม่มานะครับหลักหน่วยเลขเด่นนี่มันมันมันก็ยังมาอยู่เนาะสี่ตัวนะครับมาหนึ่งตัวนะครับอ่ะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสลับในทั้งสองสูตรนะฮะ มาดูในสูตรสอง หนึ่งกันก่อนเลยนะฮะสูตรสอง หนึ่งนะฮะก็จะนำผลในงวดที่แล้วมา แล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ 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 สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์นะฮะเนาะอ่ะก็จะนะฮะหาในที่ในหลักสิบหลักสิบจะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคูณที่เก้าเนาะ แล้วก็หลักสิบคูณสองหน่วยคูณสอง ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์นะมันก็คูณกันมันก็ได้ศูนย์หมดเนาะเออมันก็เลยเป็นศูนย์นะเพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่ง ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะส่วนในหลักหน่วยก็เหมือนกันเก้านะครับอันนี้ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ก็นำศูนย์เพิ่มแต้มไป ลดแต้มมาเป็น แปด นะครับแปดเก้าศูนย์นะสลับในสูตรสอง หนึ่ง ในหลักสิบนะในหลักสิบก็จะเป็นในที่ในนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง หลักหน่วยเป็นแปด เก้าศูนย์หนึ่งนะฮะสลับในสูตรนี้นะฮะสูตรสองหนึ่ง แล้วก็ ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะส่วนต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในสูตรนะครับสองสองเนาะ สูตรสองสองนะฮะในสูตรนี้ อ่ะผลในงวดที่แล้วแล้วก็จะเป็นนะฮะในที่ ศูนย์ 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 สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สำหรับสูตรสองสองนะฮะก็จะนำนะครับในที่ในหลัก แสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดหมื่นคูณเก้าหน่วยคูณสามเนาะเออเนี่ยมันก็เป็นคูณศูนย์ทั้งหมดมันก็ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ บวกกันศูนย์เพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่งเนี่ย ส่วนในหลัก หน่วยนะฮะก็ เจ็ดแล้วก็แปด ศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์เป็นศูนย์ เนี่ยก็จะเป็นศูนย์อีกลดแต้มศูนย์เก้าแปด เจ็ดเนาะเออนะหรือว่าล่าสุด กลัวมันจะไม่เข้านะฮะถ้ามันมาศูนย์แบบนี้นะฮะอืม อ่าในสูตรสอง สองนะครับศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยเป็นศูนย์ เก้าแปดเจ็ดนะครับ ก็จับคู่ในทั้งสองสูตรเลยนะฮะสองหนึ่งแล้วก็สองสองซึ่งก็ อ่ะมันก็มีชนกันเนาะ แปดเก้าศูนย์นะฮะชนกันสามตัวก็แสดงว่ามีโอกาสนะฮะที่จะมาเลขเด่นนะครับในสามตัวนี้แหละนะผมก็คิดว่ามันจะมาในสามตัวนี้แหละนะครับ อ่ะจับคู่นะฮะทั้งสองสูตรเนาะก็จะได้นะครับในที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะฮะ แล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรสอง สองนะก็เป็นในที่ในสูตรศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปดแล้วก็ หนึ่ง เจ็ดนะฮะ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในทั้ง สองสูตรนะฮะ ส่วนในเด่นบนอ่ะ เด่นบนในตรงนี้ก็จะเอาในที่ในหลัก พันหลักร้อยนะบวกกันสองบวกกับห้าเป็นเจ็ดนะเพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มอ่ะหก เจ็ด แปดนะฮะ ก็มีชนในแปดนะ หรือจะเน้นแปดวิ่งแปดงวดนี้นะฮะ ซึ่งมันพอจะมีโอกาสมาไหมนะฮะมันก็ ถ้าย้อนไปดูนะฮะถ้าย้อนไปดูอ่ะ เพราะว่ามันเคยออกแบบนี้อยู่นะผม เขียนสถิติไว้อยู่ นี่มันเคยออกอยู่นะเหมือนช่วงล่าสุดเนี่ยมันเคยออก ห้าศูนย์ศูนย์นะงวดก่อนก็ออกหนึ่งสองเหมือนกันเหมือนกันกับในล่าสุดเลยนะครับนี่ นี่หนึ่งสองแล้วก็มาห้าศูนย์ศูนย์เหมือนกัน อ่ะในล่าสุด สี่ห้าศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดสี่ห้าศูนย์สอง เออเนี่ยมันจะสลับกันอยู่ในตรงนี้ไหมก็ก็ไม่แน่นะครับหนึ่งเจ็ดสี่ห้าศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ศูนย์สองเนี่ย อืมเนี่ยอ่ะนี่ก็มีเจ็ดนะอาจจะสลับกันอยู่ตรงนี้เป็นเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ หรือเจ็ดสองหรือสอง นะครับ จะมานะก็จะเป็นในที่ใน หนึ่งสอง เจ็ดสองนี้ไปแล้วเนาะหรือศูนย์สองอ่ะเนี่ยอาจจะออกเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับแต่ที่แน่นะ สี่ห้าศูนย์สองเนี่ยมีแน่นอนนะครับก็ถ้าชนในตรงนี้ก็ก็มีเจ็ดนะ อืม อ่ะลองดูแล้วกันนะฮะหรือถ้าเลือกไม่ได้นะฮะว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามนะครับในคลิปถัดไปแล้วกันนะเดี๋ยวมาสรุปให้ดูนะว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับงวดที่แล้วก็เข้าเลขเด่นเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ